ยับไหมเนี่ย
ก็คือข้างๆเอาออกไปเลย
แบบเอาแบบไม่ต้องไปร้านตัดผมเลยนะ
ขอยากซะด้วยดิเฮียมึงต้องวางคิ้วก่อนแบบนี้
ไหนไม่ใช่
โอ้ ไอ้ตังเติบปะเนี่ย อะไรนะ เหม็นขี้เต่าที่ปาก
เออโยโยไปเออไปโยโยเออเหวเหวเออ
สวัสดีครับวันนี้พวกเราจะมาทำอะไรอ่ะ
จับกล่องจับฉลาก
เฮ้ยไม่ใช่ นี่เราจะมา วู้ไม่เป็นไรเลยมาตัดผมกันโดย ใช้นี่กันจร กันชัยกันเชียงกันชูกันเชียง
พอแล้วเหี้ย อะไรอ่ะ
นี่ห้ามมือเขียนเฮ้ยยัง
อ่ะ
ไปคุยกับมัน
ใช้กันไกลตัดผม
คุยกับมันลูกไอ้เหี้ยบ้าไม่แล้วใครเป็นคนถูกตัดอ่ะ
ก็นั่นไงมีฉลากอยู่4ใบอยู่ในถ้วยเดี๋ยวให้โอจับเพื่อความยุติธรรม
ฉลากคือมีชื่อพวกเราทุกคนเหรอ
ไม่มีมีชื่อช้างชื่อม้าชื่อเยียวชื่อไม้
จับเลยจับเลยจับเลยเหี้ย
พวกมึงสี่คนอยู่ในนี้นะ เอานี้รักกัน
ถ้ามี5คน5คนก็แปลกเลยไอ้สัตว์
ปึ๊บชัด
ไหน
ละชัดละ
เหี้ย
เอาแต่มึงก็ให้ใครอ่ะไอ้พ้องถือ เออมึงก็ให้
ไอ้พ้องถือไว้
ถือเลยถือไว้เลย
มึงถือไว้
โอ้ยเหี้ยกูอยากแบบ
ผมกำลังสวยเลยช่วงนี้
ไม่แต่ใคร
กำลังหน้าตัดเลย
ไม่แต่ใครก็
กูอยากเป็นจอห์นวิกอ่ะ
ใครก็รู้ว่าไอ้ฟ้องตัดผมสั้นแล้วอ่ะดูดีกว่า
ใช่
ใครก็รู้โอเคเดี๋ยวเราเข้าสู่ช่วง
ไม่ตัดแล้วนะปิดคลิปเลย
ไม่
ได้แล้ว มึงไม่ไว้ใจพวกกู
เอาทรงอะไรเอาทรงอะไร
มึงอยาก
ได้ทรงอะไร
มึงเอาทรงอีกเหรอ
skinhead เวอร์0
เอาดิ
เฮ้ยไม่
คือมึงถามมันว่าจะเอาทรงอะไรมึงถามกูไหมกูจะตัดให้มันได้ไหมมึงดูดิเนี่ยแบตเตอรี่ก็ไม่มี
ไอโอแล้วถ้าเป็นมึงจะตัดทรงอะไร
ทรงพัด
โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยพวกกูต้องมาพูดเหรอว่าจะไปดูกูตัดผมกันเลยอ่ะ
มึงก็พูดไปดิโอเคไปดูช่วงตัดผมเลยครับ เข้าสู่ช่วงตัดผมครับเดี๋ยวเราจะมาลองกันดูว่าไอ้ฟองจะได้มาเล็ดไหม
ยัง
อุปกรณ์เรามีอยู่2อย่างก็คือกรรไกรคมกับกรรไกรซอยนะครับ
นี่มันบอกมันจะตัดไอ้ตรงนี้นะ
ไหน
เอาดีๆนะเว้ยนี่ตรงนี้เลยครับ
ไม่เราไม่ต้องใช้หวีนะ
ไอ้ต๊อบ
เราจะใช้
ไอ้ต๊อบเมื่อข้างนู้นออก
ได้ เฮ้ยเราอันเนี้ย
อุ้ย
เฮ้ยมึงขยับดิตัดหูมึงทิ้งนะ
ไอ้ฟ้องอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆแต่มันเข้าหู
มันตัดยังไงวะคุณดูดิ
อุ้ย
มาดูดิ
อุ้ย
ไอ้ต๊อบมึงเอาข้างๆออก
ตัดบ้างอ่ะ
ข้างๆใช่ปะ
ได้ดิ
ยับไหมเนี่ย
ก็คือข้างๆเอาออกไปเลย
แบบเอาแบบไม่ต้องไปร้านตัดผมเลยนะ
ฮะ
เอาแบบไม่ต้องไปร้านตัดผมเลยนะ
ขอยากซะด้วยดิเฮีย
เราอยากรู้ว่าอันเนี้ยเบอร์2หรือเบอร์3รู้ทำไง
ทำไง
อันเนี้ยอันนี้2อันนี้2แล้ว
แล้วถ้าสามอ่ะ
แล้ว
เบอร์สามอ่ะ
คือ
อันนี้3
อ๋อ
อันนี้3มันจะแน่นขึ้นมาอีก
คือซอยสามไอ้ซอฟเดี๋ยวกูซอย
กูต้องยอมให้มึงตัดใช่ไหม
เดี๋ยวกูซอยให้
เฮ้ยยอมให้มึงตบ ยอมให้มึงตัดแล้วก็ยอมให้มึงตบ
เฮ้ยเฉย
เดี๋ยวซอยปะ
ซอยเลย
ซอยออกมาซอยออกมา
มึงซอยได้ปะเนี่ย
กูมา
ซอยได้
มึงซอยเป็นปะเนี่ย
ซอยเป็นดิ
ซอยไง
ไหนลองซอยดิ
อุ้ยอุ้ย เหี้ยคนละซอย
ไหนดูดิดูดิ
ยาว
มึงเมื่อกี้ไอ้ท็อปไม่ได้ซอยนะ
ทำไมไอ้ท็อป
ซอยซอยซอย What the fuck มึงต้องวางคิ้วก่อนแบบนี้
ไหนไม่ใช่
โอ้ไอ้ตังเติบปะเนี่ย
เฮ้ยไอ้ฟองสมัยนี้เฮ้ยทุกคนอยากเห็นไอ้ฟองสมัยหน้าม้าเปล่า
เฮ้ยหน้าม้าเหี้ย
3 2 1โอเคเหมือนแล้วเฮ้ยไอ้ฟองน่ารักเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ต้องแก้เชื่อกู
ใช่เหรอคือถ่วงตอนนี้เป็นไง
น่ารัก
พี่รอดเหรอ
เด็ด
เฮ้ย
ดูสนุกนะมึงดูสนุกกันจริงเลยนะ
เฮ้ยมึงอยากเห็นไหมอยากเห็น
น่ารักเหรอ
เหมือนใครรู้ป่ะไอ้น้องพี่อ่ะน้องพี่กับพี่ทีอ่ะ
พี่
เออพี่เหมือนพี่
ดึงหูกูเจ็บ
น้องน่ารักแต่มึงหน้าเหี้ย
โอ้โหมึงดูแล้วกันนะ
อะไรนะ เหม็นขี้เต่าที่ปาก
โอ้ยเสียเลย
โอเค
ได้แล้วเหรอ
เฮ้ยตัดผมหน่อย
คืออันนี้ดีใช่ไหมมันไม่ได้
ไม่มันตัดอย่างนั้นนะ
ไอ้เหี้ยสมองกูแค่นี้ก็พอแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยอ่ะทุกคนมาดูดียังถ้าดูดีคอมเมนต์หน่อย
ไหนจัดส่งให้ดีเลย
ตากล้องว่าไง
จะส่ง
ให้ดี
กูยังมองไม่
มันก็ปัดซ้ายหน่อยดิวะ
เฮ้ยพอแล้ว
ขวาด้วย
โอ้ยเย็น
โอ้ยกูสงสาร
อ่ะ
เหี้ยใจ
ทุกคนใครว่าดูดีช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับวันนี้เราขอลากันไปก่อนส่งมึงเข้าไปแก้
เอ้า
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
สวัสดีครับทุกคน
อันนี้ยังแก้ได้อยู่
อันนี้เฮ้ย EP เท่าไหร่นะ EP เท่าไหร่นะ
13
อีฝาก EP 13นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เฮ้ยเย็นแม่หล่อเฉย
เฮ้ย
หล่อด้วยเหรอ
เฮ้ยไอเอามึงคอยดูคลิปแล้วกัน
โอ้ยโทษทีครับน้อง
กูพูดจริง
พี่จีบได้ไหมครับ
วันนี้เราขอลาแค่นี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ้าครับ
ไม่
มึง
ผลสรุปของวันนี้ตัดรอดไม่รอดเนี่ย
เรื่องของมึงเรื่องของมึงแล้ว
เสร็จแล้ว
อ้าวไอ้เหี้ยทิ้งกันตรงๆอย่างนี้เลย
ไม่หรอกของมึงดู
ผมกูยังไม่เห็นฮะ
เอาฉลากมาให้ดู
ทำไมวะ
ชื่อมึงหรือชื่อ
ชื่อกูอีกเหรอ
ท่าดา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เรือนึงท่าดานี่อันสุดท้ายด้วยท่าดา
ถ้าด่าพ่อมึงไอ้เหี้ยเล่นเหี้ยอะไรกันเนี่ย โอ้ย เขาต้องไอ้พวกแม่งโอ้โหไอ้เหี้ยหน้า ชิบหายไอ้สัตว์
ไอ้หน้า
ไอ้เหี้ย อย่างเหี้ยเลยพวกแม่งไอ้สัตว์
เข้ากลางไปอ่ะ